สุดทนนักแสดงรุ่นน้อง ป๋อ ณัฐวุฒิ เผยเหตุที่เก็บไว้ในใจมานาน 23 ปี อีกหนึ่งพระเอกหนุ่มในดวงใจของสาวๆหลายคน อย่างป๋อ ณัฐวุฒิ สกิดใจ นักแสดงพิธีกรที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน มีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก ล่าสุดหนุ่มป๋อได้ร่วมพูดคุยให้สัมภาษณ์ในรายการ Sing with Me ร้องกับซี EP ที่ 27 โดยมีบางช่วงบางตอนเล่าเรื่องราวชีวิตในวงการบันเทิง 23 ปี ทำงานแล้วไม่ชอบใครบ้าง มีไหม หนุ่มป๋อเปิดใจบอกว่ามี ต้องบอกว่าไม่บอกว่าเป็นใครแล้วกันนะ อารมณ์เหมือนไม่อยากทำงาน ไม่อยากเล่นละครกับคนนี้เลย เพราะมันไม่ตั้งใจเลย เล่นไม่ได้ มีคนบรีฟแล้วก็ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้หน้ารู้หลัง ไม่รู้เหี้ยอะไรเลยดีกว่า ถึงขั้นเคยพูดกับผู้ช่วยว่า เบรกให้น้องไปฝึกอ่านบทก่อนไหม 7-8 เทคตลอด เวลาก็เหนื่อย เขาไม่ตั้งใจเล่นไง เราเก็บความไม่ชอบคนนี้ จนละครจบผ่านไปเรียบร้อย มาวันนี้ย้อนคิด เด็กก็คือเด็ก มันมีเรื่องการเรียนโปรเจกต์ มีแฟน งอนแฟนหรือเปล่า ทุกวันนี้เราเลยเข้าใจว่า วันนั้นเราอาจจะเหมือนศูนย์รวมจักรวาล พระอาทิตย์อะ แต่เราไม่ได้ทำร้ายใครถามว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ของป๋อและเอเป็นอย่างไร ป๋อตอบว่าโคตรดี มันไม่ได้ว้าวนะ มันเหมือนประคองเดินกันไปด้วยความสบายๆบนถนนเส้นหนึ่ง ซึ่งก็ชมนกชมไม้ไปเรื่อย แต่ก่อนจะมาถึงเส้นนี้ก็เจอเรื่องที่มันยาก ถามว่าเคยถึงจุดที่รู้สึกต้องยุติไหม เอตอบว่ามีค่ะ อย่างที่พี่ป๋อเคยบอกว่าสายตามันเปลี่ยนไป สายตาที่เอมองพี่ป๋อก็คือ ฉันไม่อยากเจอผู้ชายคนนี้ ฉันเกลียด มันมีอารมณ์นั้นแวบเข้ามา ป๋อได้เผยว่าตอนนั้นก็เกลียดเอนะ ไม่ชอบ สิ่งเหล่านี้มันวนอยู่ประมาณครึ่งปี ถึงขั้นคิดของเราแล้วว่าเราจะไปไหนต่อ ถ้าเกิดเราหย่ากันจริงๆต้องทำยังไง ทรัพย์สินยังไง เคยถามเพื่อนที่เป็นทนายด้วยว่าถ้ามันเกิดขึ้นอย่างนี้ต้องทำยังไง คิดไปถึงนั่นแล้ว เอเขาก็ไม่เคยรู้ วันหนึ่งเรียกกันมาคุยว่าถ้าเอทำแบบนี้ลูกก็ต้องไปอยู่กับเอไง เอก็ต้องไปมีสามีใหม่ ผมก็ต้องมีภรรยาใหม่ แล้วอยากได้แบบนั้นไหม ก็ได้นะ ก็ต้องเลือกว่าเออยากได้แบบนี้หรือเปล่า ตอนนั้นเลว คือเป็นคนเหมือนกับมีมุมที่จะต้องชนะ เหมือนกันเลยสำหรับเรานะ แล้วคนที่ทำร้ายก็คือเขา